ตุเจ้าพระเณร อยู่ในวัด ม่วนแต่ก้องกับกล่อง งัวควายลงหนองม่วนแต่น้ำกับหญ้า ในจิตใจที่เราเป็นเด็กในสมัยนั้นซึ่งกำลังเรียนอยู่ในระดับประถมเราเห็นความเป็นพระเห็นพระเหลือง ก็มีจิตใจชอบตั้งแต่บัดนั้นนะว่าเออสักวันหนึ่งถ้าฉันจบก็คงจะต้องไปอยู่วัดแน่นอน ก็ตุ๊ลุง ท่านก็เลยพาไปบวชเลยเป็นสามเณรก็อยู่มาตลอดฉะนั้นเมื่อการเป็นสามเณรเราก็ต้องทำหน้าที่ความเป็นสามเณรศึกษาเราเรียนก็เรียนนักธรรมตรีนักธรรมโทพอจบนักธรรมโทแล้วปุ๊บก็ชีวิตก็ เริ่มมีความคิดความ ใฝ่ฝันในการที่จะศึกษาโรงเรียน ในระดับสูงขึ้นในขณะที่สำเร็จการศึกษาจบแล้ว ทางคณะสงฆ์ทั้งจังหวัดเนี่ย ท่านก็ปรึกษาหารือกันว่า จะหาพระภิกษุรูปใด ต้องมา บริหารงานที่วัดพระธาตุช่อแฮ ซึ่งเป็นงานที่เราไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนเลย เป็นงานท้าทายมาก ถึงกับต้องบอกว่าเอาชีวิตนี้เดิมพันเพราะมาปฏิบัติศาสนกิจณที่นี้ในท่ามกลาง ที่เจ้าอาวาสองค์กรนั้น มรณภาพถูกฆาตกรรม อาตมาภาพยังเป็นพระหนุ่มๆวัยเพียงแค่เบญจเพส ต้องมารับภาระธุระ ของวัดอันยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นวัด คู่บ้านคู่เมืองของเมืองแพร่ด้วยความคาดหวังของพระมหาเถระครูบาอาจารย์ต้องทำได้อย่างนั้นต้องทำได้อย่างนี้ที่สำคัญคือ จะต้องพัฒนาวัดพระธาตุช่อแฮให้เป็นพระอารามหลวงให้ได้ภายในห้าปี ภาระงานอันยิ่งใหญ่ที่ทั้งพัฒนาวัดให้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างที่มีผลงานดีเด่นวัด ส่งเสริมสุขภาพ วัดอุทยานการศึกษาจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแพร่แห่งที่สอง วัดส่งเสริมสุขภาพ วัด ที่จัดการเรื่องของสิ่งแวดล้อมจนได้รับรางวัลยอดเยี่ยมในระดับประเทศมันได้เห็นอะไรหลายๆอย่างของการปฏิบัติศาสนกิจ เพราะเราถือว่า วัดพระธาตุช่อแฮอยู่ในท่ามกลางของชุมชนนั้นๆโดยส่วนตัวจึงมีโอกาสที่ได้สัมผัสพบปะ ญาติโยมสาธุชนทุกเพศทุกวัยทุกระดับชั้นข้าราชการทุกระดับ นะฮะตั้งแต่นายกรัฐมนตรี นะแล้วมีโอกาสได้ถวายการรับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์ที่เสด็จมานะแม้กระทั่งมีโอกาสได้รับฎีกาหลวงเข้าไปในไปไปในวังไปแสดงพระธรรมเทศนาณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทก็มีโอกาสไปมาแล้ว อะไรหลายๆอย่างเป็นการทดสอบให้เราว่าได้รับการพัฒนาฝึกฝน พัฒนาศักยภาพทำอย่างไรให้ได้จบปริญญาเอกเพราะเราจะต้องเป็นไอดอลให้ได้เป็นแรงขับเคลื่อนให้อนุชนรุ่นหลังให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เห็นว่าหลวงพ่อเจ้าวาดทำได้นะทุกคนก็เจริญรอยตาม ฉะนั้นหลักที่สำคัญก็คือเริ่มต้นตัวเราก่อน เราปกครองเราใช้หลักคุณธรรม ใช้หลักของสังฆมติ พระสงฆ์ต้องเป็นใหญ่ไม่ใช่แต่มาเป็นใหญ่รูปเดียวแต่นั้นก็อาศัยการมีส่วนร่วมทุกภาคีเครือข่ายร่วมกันแสดงข้อคิดเห็นซึ่งกันและกันก็นำไปสู่ภาคปฏิบัตินั้นการศึกษาเช่นเดียวกันที่วัดก็มีสำนักสาธารณศึกษาที่ให้พระภิกษุสามเณรเรียนนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกนักเรียนหลักสูตรภาษาบาลีนะก็เป้าหมายต้องการอยากจะให้ลูกพระลูกเณรลูกศิษย์เนี่ยจบนักธรรมชั้นเอกนะสอบได้ถึงเปรียญธรรมเก้าประโยคการศึกษาทางโลกก็ส่งเสริมให้ลูกพระลูกเณรได้เรียนการศึกษาระดับอุดมศึกษาเพราะฉะนั้นการศึกษาเนี่ยสำคัญมากเป็นรากฐานที่สำคัญเราเปิดธรรมศึกษาในวันอาทิตย์แต่ปัจจุบันนี้เราไปเปิดธรรมศึกษาในสถานศึกษาสถานศึกษาโรงเรียนต่างๆบริเวณล้อมรอบของวัดพระธาตุโชเฮนี้
การเรียนเนี่ยมันไม่ใช่เรียนแต่วิชาการอย่างเดียวมันต้องคู่กับเรื่องของคุณธรรม เราก็จะมีกิจกรรมที่ปฏิสัมพันธ์กันตลอดระหว่างวัดกับโรงเรียน มีการนำเด็กเราไปช่วยบำเพ็ญประโยชน์ที่วัดอย่างเงี้ยนะคะทางวัดเองก็ได้ส่งพระ นะคะมาสอนเด็กของเราในวิชาพระพุทธศาสนาด้วยเพราะโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ ตอนนี้มันสื่ออะไรมันล่อแหลมมันมันค่อนข้างเยอะอะค่ะก็ก็เลยอยากจะให้เด็ก จิตใจให้เขาฝักใฝ่อยู่กับทางธรรมะทางวัดเป็นเครื่องหล่อหลอมด้วยอะค่ะ
ในส่วนตัวของอาตมาเนี่ยนอกจากไปจัดการศึกษาธรรมศึกษาแล้วเป็นการให้ทุนนะการศึกษากับเด็กเยาวชนที่มีผลการเรียนดีมีฐานะค่อนข้างยากจนมีอะไรต่างๆแม้กระทั่งเข้าไปเป็นกรรมการสถานศึกษาไปเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาก็ไป
ท่านเป็นคนแรกเลยที่มอบทุนให้เราเพื่อไปจัดซื้อม้านั่งหินอ่อนเนี่ยค่ะเราก็เห็นและการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมโรงเรียนเราดีขึ้นเด็กมีที่นั่งเด็กก็มีความสุข จากสภาพที่ไปเดินดูห้องเรียนห้องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเขาก็บอกว่าผอ.คะคอมพิวเตอร์เราอ่ะมันมันใช้ได้แค่สิบเรื่องก็ได้นำเรื่องนี้ไปไปเรียนท่านในในวันที่เราประชุมคณะกรรมการโอนเลย ให้ทางวัดโอนให้เลย ท่านมองเห็นว่าคนที่มีการศึกษาเท่านั้นที่จะทำให้เขาไปต่อในอนาคตได้ท่านก็เลยมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้ เด็กในพื้นที่ตรงนี้ไม่ว่าประถมหรือมัธยมท่านช่วยเหลือหมดนะคะทุกโรงเรียนท่านท่านต้องการให้ทุกคนได้รับการศึกษาแล้วก็มีอาชีพมีงานทำท่านก็ จะคุยให้เด็กฟังตลอดนะคะว่าทักษะที่จำเป็นที่เราควร รู้ทักษะชีวิตทักษะวิชาการทักษะอาชีพอันนี้สำคัญเราต้องเรียนให้ครบทั้งสามทักษะ
นะในยุคปัจจุบันเนี่ยนะที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า เนี่ย นะจึงเห็นได้ว่างานด้านสาธารณสงเคราะห์มีบทบาทมาก นะของคณะสงฆ์ นะก็เลยเปิดเป็นศูนย์สาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม ประจำคณะสงฆ์จังหวัดแพร่มีการออกโรงทาน มีการแจกทานมีการไปเยี่ยมผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง มีการนะไปช่วยไปสร้างบ้านให้กับผู้ที่รับนะอัคคีภัยวาตภัย ร่วมกับภาคีเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นนะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบลช่องแฮบ้างตำบลป่าแดบ้างอสมบ้างสถานีตำรวจภูธรวัดท่าช่องแฮบ้างจากผู้ผู้นำหมู่บ้านฝ่ายปกครองทางเทศบาลตำบลช่องแฮหรือทางกาชาดแพร่หรือทางสมาคมผู้นำสตรีนะฮะก็ได้หลายหน่วยงานที่เรามาร่วมกันภาคีเครือข่ายทำงานร่วมกัน
ท่านก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนารพสตของเราค่ะ คือมีการช่วยเหลืออย่างเช่นในเรื่องของบริจาค เอ่อเริ่มแรกก็จะบริจาคตู้เย็นบริจาคทีวีให้กับรพสตเพื่อบริการให้ประชาชนค่ะ ซึ่งตรงนี้ ท่านเป็นกรรมการในส่วนของคณะกรรมการพัฒนารพสตที่ปรึกษาของเราด้วย ท่านเป็นผู้ก่อตั้งทุนให้กับผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง มีกฐินพระราชทาน ท่านจะมีเขาเรียกว่าหางกฐิน ซึ่งท่านนำเสนอในเรื่องของสาธารณประโยชน์ อย่างของล้นบาทของอะไรเนี่ยท่านก็เอามาสนับสนุนให้รพสต ในในส่วนของการพัฒนาเนี่ย ท่านก็ช่วยเหลือในเรื่องของบริจาคพวกอุปกรณ์เนาะทำผ้าป่าอุปกรณ์ บริจาคครั้งละ ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น นะ อันนี้คือ เราช่วยเหลือกันมาตลอด แล้วก็ในส่วนของมีการประสานงานกันระหว่างรพสตช่อแฮกับ วัดพระธาตุช่อแฮค่ะ
โดยส่วนตัวของอาตมาก็เป็นเพียงแค่ผู้ขับเคลื่อน โดยมีวัดพระธาตุช่องแฮเป็นองค์กร วัดจะต้องเป็นต้นแบบทำให้ชาวบ้านได้เห็น นะแล้วชาวบ้านก็จะเอาตาม ท่ามกลางของชุมชน ที่มีความโหยหิว มีความอยากความต้องการ นะเราต้องเห็นความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วย ไม่ใช่ว่าวัดอยากจะสร้างอยากพัฒนาเอาอยากจะให้วัดอยู่ตัวรอดอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมองถึงชุมชนรอบวัดว่าเขามีวิถีชีวิตการดำรงชีวิตเป็นอย่างไรเราต้องให้อาชีพให้รายได้นะเราให้ที่ เราให้มีโอกาสในการ ขายของบริเวณวัด นะ โดยที่นะเก็บค่าเช่าถูกๆหรือได้เก็บค่าเช่ามาเอามาเป็นกองทุนกองกลางแล้วกลับเข้าไปพัฒนาให้ผู้ที่มีส่วนร่วมได้มีส่วนเจ้าของร่วมซึ่งกันและกันนะชาวบ้านได้มีโอกาสมาทำงานที่วัดนะเราก็ให้ค่าตอบแทนพออยู่พอกินให้ข้าวให้น้ำให้อะไรต่างๆไปนะได้รับสวัสดิการประกันสังคมหรือให้ลูกได้รับทุนการศึกษาไปก็อยู่ได้การกระทำอย่างนี้เป็นนโยบาย ที่วัดมองเห็นความสำคัญของชุมชน เราถือคติว่าวัดอยู่ได้เพราะสังคม ดังนั้นวัดจะต้องคืนกำไรให้กับสังคมชุมชนด้วย
ขายหลายอย่างค่ะ ขายผ้ามัดย้อม ขายหม้อห้อม ขายกระเป๋า ขายย่าม เพราะคนในชุมชนนี่ทำ ก็ให้ชุมชนมีรายได้ค่ะ ไม่ออกไปที่อื่น ไม่ไปทำงานที่อื่น มีรายได้อยู่ที่ ที่ในบ้านตัวเองเงี้ย แล้วก็คนในชุมชนที่ไม่มาก็ผลิต ถ้าหน้าผลไม้ก็งานในชุมชนก็เอามาขายกัน ก็ท่านก็บอกไว้เสมอไม่ให้ขายแพง
ที่นี่คือไฮไลท์ของเราที่นี่คือสินค้าไม่แพงแต่คุณภาพดี คือบางทีไม่ได้มาไหว้นะ มาซื้อของก็กลับก็มี <laughs> อย่างช่วงโควิดนี่นะ ท่านก็จะให้แบบ ขายออนไลน์สิทำไมไม่ทำออนไลน์กันมีมีสอนนะทำไหมคือท่านเป็นนักการตลาดเลยอะมันก็ทำให้เปิดโอกาสให้เราได้เสนอสินค้าออกไปรายได้ก็เพิ่มขึ้น แล้วท่านก็เขาเรียกว่ามีเมตตา เป็นประธานชมรมร้านค้าให้เราเลย
การที่จะทำให้คนใดคนหนึ่งยอมรับตัวเราได้ตัวเรานั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องแสดงสปิริต ให้เขาเห็นว่าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจจริง และก็ทำจริง นะเรียกว่าคิดดีพูดดีและทำดี ทำดีได้ไม่ต้องเดี่ยวหนึ่งคนหนึ่งสัจจะ การอธิษฐานไม่ใช่เป็นสิ่งอ้อนวอนขอแต่เป็นความมุ่งมั่นที่จะทำให้เกิดความสำเร็จโดยมีระยะเวลา นะนั้นเป็นตัวพิสูจน์ว่าเราทำจริงไหม นะพอถึงเวลาเราก็สำเร็จจริงนั่นแหละเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุดเลยเพียงแค่เราคิดนะเราพูดและเราไม่ลงมือกระทำ ก็จะไม่ประสบผลสำเร็จและการยอมรับก็จะไม่เป็นที่ยอมรับ นะเรามาอยู่ที่นี่เราเชื่อว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เราก็ต้องเคารพนอบนบบูชา นะครูบาอาจารย์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆสืบค้นเรียนรู้ นะศึกษาโรงเรียนทำการวิจัย ใช้หลักการวิจัยเป็นเครื่องมือในการพัฒนาถึงขนาดนั้นตามหลักวิชาการที่เราเรียนศึกษาจบมาระดับปริญญาโทปริญญาเอกนะทำหาข้อมูลทดสอบข้อคิดเห็นต่างๆเปิดกว้างนะให้ทุกคนได้มีโอกาสได้แสดงข้อคิดเห็นได้สะท้อนมาว่าอยากจะให้พัฒนาวัดพระธาตุช่องแฮไปในทิศทางใดอันนี้เราต้องโอเพนไมด์ก่อน ไม่ใช่ว่าตัวเราจะต้องใช้อัตตาตัวตนเราเป็นหลักเราอยากจะพัฒนาก็จริงอยู่แต่การพัฒนาก็ต้องอยู่บนพื้นฐานการมีส่วนร่วมการมีข้อคิดเห็นซึ่งกันและกันว่าใครจะต้องการพัฒนาอะไร ถึงต้องมีการใช้หลัก master plan เราก็ run งานไปตามนั้น นะฮะใช้หลักของบวรส บ้านวัดโรงเรียนราชการท้องถิ่นแล้วก็สาธารณสุขถึงขนาดนั้นนะฮะอันนี้คือหลักหลักบริหารและการจัดการ ที่สำคัญการมีส่วนร่วมหลักแห่งความโปร่งใส การช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคที่ต้องมีการปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนามีทั้งด้านการปกครอง การศาสนศึกษา การเผยแผ่ การสาธารณูปการ ศึกษาสงเคราะห์สาธารณสงเคราะห์ วัดพระธาตุช่วงไฮได้ทำหมดเลยครบหมดเลย การปกครองก็มีพระภิกษุสามเณรลูกศิษย์วัดญาติโยมเราจะดูแลพระภิกษุสามเณรอย่างไรปกครองอยู่ตามระเบียบ ของวัดอย่างไรพระธรรมวินัยอย่างไรกฎหมายอย่างไรอันนี้คือเป็นสิ่งที่มีความตระหนักมากเลย วัดจะต้องปลอดจากยาเสพติดปลอดเหล้าปลอดบุหรี่อย่างไรปลอดการพนันอย่างไรนะซึ่งเป็นสิ่งที่จะต้องใช้กระบวนการกลยุทธ์มากเลยเราจะต้องทำเพื่อให้และพัฒนาอันนี้คือจุดยืน นะฉะนั้นความเป็นพระอุปัชฌาย์ก็เท่ากับความเป็นพ่อคน นะเรามีลูกศิษย์เรามีญาติมีโยมนะเราจะทำอะไรโดยที่ไม่เป็นที่น่าเคารพนับถือไม่ได้ สร้างศาสนทายาทสร้างญาติธรรมนะเพื่อมาช่วยกันนะรักษาสืบสานและต่อยอดหรือช่วยมานะค้ำชูอายุพระพุทธศาสนาต่อไป